ธนบัตร 50 บาท รุ่นนี้มีราคาหลักพันจริงๆไหมร้าน @bankthai วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมร้าน @bankthai นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับธนบัตร 50 บาทแบบ 15 รุ่นที่1นะครับว่าซื้อขายกันหลักพันจริงๆไหมนะครับ เบื้องต้นนะครับธนบัตรรุ่นนี้ประกาศออกใช้เมื่อ 18 สิงหาคม 2540 นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นรัชกาลที่ 9 สวมเครื่องแบบจอมทัพไทยนะครับ แล้วก็จะมีช่องใสๆตรงด้านขวา ส่วนด้านบนช่องใสๆนะครับที่เป็นพลาสติกเนี่ยจะมีลายน้ำรัชกาลที่ 9 อยู่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จะเป็นพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 4 แล้วก็มีกล้องโทรทัศน์อยู่ด้านซ้ายของธนบัตรนะครับ ผู้เป็นพระบิดาแห่งดาราศาสตร์ไทยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะมีพระปฐมเจดีย์อยู่ นะครับ บางคนอาจจะสับสนว่าธนบัตรรุ่นนี้นะครับ มีทั้งแบบที่เป็นพอลิเมอร์ และก็มีทั้งแบบที่เป็นกระดาษนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นที่เป็นพอลิเมอร์จะผลิตมาก่อนนะครับ ก็คือแบบ 15 รุ่นที่ 1 ส่วนรุ่นที่เป็นกระดาษเนี่ยจะเป็นแบบ 15 รุ่นที่ 2 นะครับ ส่วนเรื่องราคาที่ท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามมานะครับ ว่ามีหลักพันจริงๆหรือเปล่านะครับคำตอบคือจริงนะครับ แต่ต้องเป็นธนบัตรรุ่นตัวอย่างนะครับ หรือว่าเลขสวยก็คือเลขเดียวกันทั้งหมด แล้วก็เลขเรียงนะครับ ถึงจะราคาหลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับ ส่วนเลขธรรมดาเนี่ยราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสภาพที่ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 110 บาทถึง 180 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะสะสมธนบัตรรุ่นนี้ราคาแบ่งปันนะครับ ร้าน @bankthai มีจัดจำหน่ายสามารถ คลิกตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับในคอมเมนต์ ส่วนใครที่อยากจะส่งรูปประเมินราคานะครับ สามารถส่งรูปประเมินราคาฟรีได้เลยที่ Line ID @bankthai มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ